สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่องเกษตร ทอตอครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาตรวจสุขภาพมันครับ มันกับตอนนี้ก็อายุหกเดือนกับอีก สามมื้อเนาะครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา ตรวจสุขภาพมันครับ มันหกเดือน มีพี่น้องหลายท่านถามว่ามันหกเดือนเขาต้องเบิ้งอย่างอีกเนาะ เขาปลูกมันหนาฝนนะครับ พี่น้องผมก็มีคำตอบให้เนาะ หนึ่งเขาก็เบิ้งวัชพืชนะครับ วัชพืชต้นใหญ่เขาก็เอามีดมาถางออกเนาะ มีดมาถางออก อันดับต่อไปก็คือฝนครับ มันอยู่หน้าฝนเนาะ อยู่หน้าฝนนี่เขาต้องมันมาเบิ้งเรื่อยๆครับมาตรวจแปลงบ่อยๆเลยครับทุกอาทิตย์เลยครับ เพราะว่าอย่างเนาะมันมันเริ่มลงหัวแล้วบัดนี้ มันมันที่เน่าครับ ถ้าฝนชุกโพด เขาต้องมาโกยเบิ้งทุกอาทิตย์ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาทิ้งช่วงไปนะครับ ถ้ามันเน่าเขาที่กู้บ่ทันเนาะกู้ออกบ่ทันครับ มันที่เสียดายมันซื่อๆครับ อันนี้ผมก็เลยมาโกยให้พี่น้องเบิ้งครับโกยทุกอาทิตย์แล้วครับ อันนี้ก็เข้ามาโกยอีกแล้ว อันนี้ก็มาโกยเบิ้งเนาะครับนี่มันหกเดือนนะครับ หกเดือนกับอีกสามมื้อ อันนี้ผมโกยเบิ้งครับ โกยเบิ้งแล้วโกยทั่วให้แล้วครับ อันนี้มาถ่ายให้เบิ้งเนาะ หัวมันก็ที่ประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้หัวมันหกเดือนนะครับ หกเดือน กับอีกสามมื้อครับ หัวก็ที่ประมาณนี้ครับพี่น้อง บ่เน่าครับของผมโกยเบิ้งทั่วให้แล้วครับ อันนี้เงานี่ครับ อันนี้ผมโกยเบิ้งแล้วเนาะบ่เน่า ผมโกยเบิ้งทั่วให้แล้วครับพี่น้องบ่เน่า อันนี้มาโกยให้พี่น้องเบิ้งอีกรอบนึง ผมย่างโกยเบิ้งทั่วให้แล้วครับพี่น้องแล้วก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ้งนะครับ บ่มีเน่าครับ แต่กับไว้วางใจบ่ได้ครับเขาต้องมาตรวจทุกอาทิตย์ครับ เผลอบ่ได้ครับหน้าฝนนะครับ ยังฝนตกดูๆยังอันตรายครับเขาต้องมาเบิ้งครับ นี่ครับผมก็ไม่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ้งเนาะ เป็นอย่างคือ ต้องมาตรวจทุกอาทิตย์เนาะครับแบ่งมันนะครับ มันก็มีปัญหาให้เขาแก้ทุก ทุกอาทิตย์นะครับพี่น้อง แล้วแต่สภาพแวดล้อมของแต่ละหม่องเนาะ ส่วนของผมนี่ เปอร์เซ็นต์การเน่ามันก็บ่ค่อยหลายคือจัง แปลงมันของคนอื่นเนาะครับบางคนนี่ ตกน้อยเดียวก็เริ่มเน่าแล้วเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าข้างใต้ที่เพิ่นเป็นพลานหินนะครับน้ำมันบ่สามารถซึมลงได้นะครับหรือว่ามันซึมลงซ่าเนาะ นี่ของผมเป็นดินทรายมันก็ไหลล่วงเนี่ยจากหน่อย มันก็เลย บ่ค่อยเน่าครับบ่ค่อยเห็นเน่าปานใดนอกจากดินหนักอีหลีครับ อันนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ้งเนาะ ผมป่วยเบิ้งทั่วแปลงแล้วล่ะครับพี่น้องอันนี้มาถ่ายให้เบิ้งขูดให้เบิ้งอีกเนาะ ดีประมาณนี้นะครับ มันหกเดือนกับอีก สามมือครับ จังเด็กก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มันนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ ขอขอบคุณครับ